สวัสดีค่ะ นี่คือต้นมะยงชิดค่ะ แล้วนี่ก็คือจุลินทรีย์เครือกล้วยค่ะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์เครือกล้วย สายรุ้งจะเทให้อาหารบำรุงจุลินทรีย์เครือกล้วยละเห็นไหม เราเปิดน้ำไว้แล้วเราก็เทไปตามน้ำนี่แหละค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ได้จุลินทรีย์เครือกล้วยเห็นปะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีเครือกล้วยเหลืออยู่ ก็ให้ไปตามดินนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เครือกล้วยมันเหลืออยู่เห็นปะ สายรุ้งก็จะเอา EM มาขยายต่อกับเพื่อนเขานู่นสับปะรดกองแอ้งแม่งอยู่นั่นน่ะ เนี่ยค่ะ EM เหมือนกันไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสายรุ้งก็จะเอาแซลมอน จุลินทรีย์แซลมอนนะคะ มาขยาย แล้วก็เอามาให้เขาโอเคไหมอันนี้คือการเอาจุลินทรีย์เครือกล้วยที่สายรุ้งทำไว้อะผลผลิตจากสวนสายรุ้งเอาไปทำจุลินทรีย์แล้วก็เอามาฝากเขาเหมือนเดิมเห็นไหมมาฝากคุณมะยงชิดค่ะ เรียบร้อยค่ะ